똑바로 보고 나는
โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะมาลงมูชิน แต่ว่าจะเปลี่ยนสายนะฮะ ก็คือจะเปลี่ยนเป็นสายลมแทนนะครับ ก็คือมีคนขอมา ส่วนสายไฟเนี่ยมีคนถามกันว่าอัพอะไรมั่งนะฮะ ก็ผมจะอัพตามนี้เลยคือมาตรงอัพ สายแรกนะครับ อัพสถานะแรก เคาน์เตอร์ก็อัพ สถานะแรก จู่โจมพยัคฆ์ก็อัพสถานะแรก กระโดดทุบก็อัพสถานะแรกนะครับ นี่ skill Z ที่ผมบอกคือต้านทานนะฮะ ที่ผมใช้หลบ skill พื้น อัปเปอร์คัตก็อัพอันแรกอยู่แล้วนะฮะ ส่วนคลั่งนี่ผมอัพเป็น damage นะฮะ มาดาวหางอัพข่มขู่แล้วก็กระทืบเนี่ยผมจะอัพเป็น อัพเกรดปาร์ตี้นะครับ ส่วน skill เนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดผมจะเป็น combo นะฮะ โอเค แล้วก็
똑바로 보고 나는 너다.
แท็บ
너의 어둠이다.
ผมอัพเป็นสายที่3นะฮะ ส่วนฝั่งเพื่อนก็อัพเกรดปาร์ตี้นะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาลงโดยใช้ธาตุลมนะครับ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าจะรอบเดียวผ่านหรือเปล่านะ เพราะว่าผมไม่ถนัดใช้สายลมเลยนะครับ เมื่อก่อนนะเคยใช้ก็จริง แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน คือมันลืมไปแล้วมันไม่ได้ใช้นานแล้วอ่ะผมก็จะเป็นกึ่งสาย PVP นะฮะ ก็คือรับมาตรงเป็นอันแรกเหมือนกัน แล้วก็สวนกลับเป็นอันแรกนะครับ จู่โจมเร็วพับเป็นสายที่2ครับ เพราะว่า สายแรกมันกินโซเยอะนะฮะ เดี๋ยวโซหมดนะครับ ส่วน กระโดดทุบนี่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกฮะ แล้วแต่จับอะไรก็ได้นะฮะ ส่วน ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นร่างแรกเนี่ย อัพเป็น stun ไปเลยก็ได้นะฮะ อัปเปอร์คัตอันแรกนะครับ แล้วก็คลั่งอัพเป็นล้มนะฮะ หมัดดาวหางอัพเป็นล้มนะฮะ แล้วก็กระทืบอัพเป็น stun เตะ3ครั้ง stun สายแรกนะฮะ แล้วก็
너다.
อันนี้ผม อัพเป็น อัปเกรดปาร์ตี้ดีกว่านะ เพราะว่า ยังไงก็คงไม่ได้ใช้หมัดดาวหางอยู่แล้วนะฮะ ก็ส่วนฝั่งเพื่อนก็อัปเกรดปาร์ตี้นะครับ โอเคครับตามนี้นะฮะ ก็ มาลองดูว่ามันจะรอดไหมนะฮะ
또 다른 나를 꺾을 수 있겠느냐?
ก็คือผมมาทำ quest ละวันด้วยพอดีนะครับ ก็เลยมาลองอัดดูนะฮะ สายลมเนี่ย มันจะ ลำบากอย่างหนึ่งก็คือ มันจะเดินตีไปด้วยไม่ได้ฮะ
교만, 분노, 증오가 바로 나다. 증오해라, 분노해라.
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
너의 탐, 교만, 분노, 증오가 바로 나다. 나조차도 이기지 못한다면 여기서 죽는 게 낫다. 증오해라, 분노해라.
เล่นไม่เป็นเลย
너의 태만, 교만, 분노, 증오가 바로 나다. 증오해라.
ก็2คลิกซ้าย F 2คลิกซ้าย F ไปเรื่อยๆ
머리를
<laughs> จะติดไม่ติดช่างมันนะ แต่ว่าพยายามอย่าล้นก็พอฮะ
너를 받아주마.
คือมันอาจจะไม่ติดทั้ง3 skill หรอกก็กดไปพยายามอย่ากดเร็วเกินนะ เพราะว่าถ้ากดเร็วเกินนี่มันจะออกมั่วกว่าเดิมฮะ ก็คือมันจะไปออกทั้งแบบ F เป็น uppercut แทน หรือไม่ก็อาจจะแบบออกเป็น 2F คือคลิกซ้ายไม่ออกเงี้ยฮะ เดี๋ยวโซหมดนะฮะ มันจะลำบากก็ตอนตัวที่2เนี่ยแหละครับ
또 다른 나, 나를 꺾을 수 있겠는가? 증명해봐. 떠올려라 너의 복수심을. 저항하라. 그때의 고통을 다시 떠올려주마.
<laughs> โอเค ก็คือทุกๆเลือด 20% มันจะใช้ท่านี้นะฮะ ก็ถ้าเป็นสาย CC เนี่ยจะเล่นง่ายหน่อย 2 คลิกซ้ายไปเรื่อยๆฮะ แต่ว่าผมไม่โดน
그때의 고통을 다시 떠올려주마. 저항하라!
เอ้า เอ้า
그때의 고통을 다시
ไปเร็วจัง
대응하라! 그때의 고통을 다시 떠올려
อ๋อ มัน 19% แล้วนะมันก็เลยโดดเข้าไปนะฮะ ก็คือคนที่ทำ damage ช้าเนี่ย มันจะใช้ skill ไอ้น้ำแข็ง ยิงน้ำแข็งได้นะฮะ ก็คือ ต้องทำ damage ให้เร็วฮะ
저항하라!
ก็ประมาณนี้แหละ มันอาจจะยากหน่อยถ้าคนยังไม่ชินมือนะ
거부하는 건가?
เพราะผมก็ กดแบบ คือก็ลนอยู่นะ เพราะผมไม่ได้กดแบบ2คลิกซ้ายแบบนี้นาน เพราะปกติกดแต่ 2x 2x 2f ไปเรื่อยๆ ถ้าเล่นสายไฟอะฮะ แต่ว่าถ้ามาเล่นสายลมเนี่ย มันต้องเป็นคลิกซ้ายด้วยไงฮะ
더 큰 고통,
แล้วก็
더 큰 시련이 필 요한 가?
การจะทำ Animation Cancel เนี่ย ถ้าเราเดินไปด้วยเนี่ย มันจะไม่ติดบาง skill นะครับ เพราะว่า Animation ในการเดินเนี่ย มันจะไปขัดกับ Animation ของ skill นะฮะ ก็คือ skill จะไม่ออกนะฮะ ก็คือถ้าจะเล่นสายเนี้ยต้องนิ่งๆหน่อยนะฮะ
또 다 른 나를 꺾을 수 있겠는가?
แล้วปัญหาคือผมเป็นคนที่จะชอบเดินไปด้วยแล้วก็ตีไปด้วย
증 명해봐 라.
นะครับ มันก็เลยลำบากหน่อย
또 다른
นะฮะ
나를 꺾을 수 있겠는가? 증명해봐라. 떠올려라, 너의 복수심을. 저항하라! 그때의 고통을 다시 떠올려주마.
เดี๋ยวใจเย็นนะอย่ารีบอะ กีก็2รัวๆเลยฮะ
저항하라! 어둠의 힘을 가져보겠느냐? 똑바로 보거라. 나는 너다. 너의 어둠이다. 대응하라!
อ๋ออ๋ออื้อหืออื้อหือ
이런 실력으로 복수할 수 있을 것 같은가? 그때의 고통을 다시 떠올려주마.
เกือบตายเนี่ย เอาวืดจนได้
조건이 맞지 않아 사용할 수 없 습 니 다.
어 둠 의 힘을 가져보겠느냐? 너의 탐욕, 교만, 분노, 증오가 바로 나다.
ทำไม อ๋อ มัน 40% ละ
고통을 다시
ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะก็คือที่มันใช้ skill น้ำแข็งเนี่ย ก็คือผมทำ damage ไม่ทันนะฮะ มันถึง mechanic ของมันพอดีนะครับ
문파원이 접속했습니다.
어둠의 힘을 가져보겠느냐? 너의 탐욕, 교만, 분노, 증오가 바로 나다. 그때의 고통을 다시 떠 올려주마.
ก็คิดว่าน่าจะทันนะฮะ เหลือ1นาทีกับ 20% แต่ว่าลำบากหน่อยเพราะว่าผมไม่ชินสายนี้นะฮะ
어둠의 힘을 가져보겠느냐? 너의 탐욕, 교만, 분노, 증오가 바로 나다.
โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าเป็นสายลมนะ ก็คือพยายาม stun แล้วก็ 2RF 2RF ไปเรื่อยๆฮะ แล้วก็อย่าลนมากนะ <laughs> มันจะติด Animation Cancel หรือไม่ติดเนี่ยก็กดไปเถอะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาฝึกค่อนข้างนานหน่อยนะฮะ
이 것이 너의 답이냐?
เพราะผมเองก็ฝึกมานานนะ แต่ก็ยังกดไม่ได้เลยนะครับ
하지만 포기하지 않겠다.
โอเคก็
빛이 사라지면
น่าจะประมาณนี้แหละนะฮะ
어 둠이 오 는 법. 기다리겠다. 너의 마음 속에서.
รู้สึกว่าผมจะลงไปกี่รอบแล้วเนี่ย ลงไป9รอบแล้วยังไม่ได้ชุดเลยนะฮะ ก็โอเค คิดว่าคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าเป็นสายลมเนี่ย แนะนำให้อัพเป็นสถานะ stun นะครับ stun skill เนี้ยตอนที่มูชินกดเคาน์เตอร์มาฮะ เราสามารถกดคลิกขวาเตะ3ครั้งแล้วมันติด stun ได้นะฮะ แล้วก็ skill นี้ข้างก็เป็นล้มแทนนะฮะ skill หมัดดาวหางก็เป็นล้ม ไม่แนะนำให้เสยบอสนะครับ ก็คือให้ทำ damage ที่พื้นนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเราเสยเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับ mechanic เสริมเข้ามาฮะ ก็คือไม่แนะนำให้ไปเสยแล้วก็เล่น air combo นะฮะ ให้เล่นที่พื้นนี่แหละไปเรื่อยๆนะฮะ stun แล้วก็ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆฮะสำหรับสายนี้ ก็3นาที46วิถือว่านานนะ เพราะปกติสายไฟผมใช้ประมาณ3นาทีไม่เกิน ไม่ถึง30วิอ่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ โอเคก็ คลิปนี้น่าจะหมดเท่านี้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยครับเฮ้ย
문 파원 이 접속했습 니 다.
ผมลืม ผมไปอัพ อาวุธเพิ่มมานะครับเป็นขั้น7ละ นะฮะ แล้วก็ประดับ ใส่เป็น ประดับของ อันนี้ประดับของอะไรอ่ะผมจำไม่ได้อ่ะ อ๋อน่าจะเป็นประดับเหมือนเดิมประดับ crit damage นะฮะแล้วก็ตุ้มโห ใส่เป็นของดัน เขาวงกตฮะดันนาริวนะครับ ส่วนสร้อยคอยังเป็นของสร้อยคอของโพอยู่นะฮะ แล้วก็ สร้อยข้อมือก็เป็นของมูชินนะฮะ แล้วก็เข็มขัดเป็นของ เข็มขัดของดันนาริวนะครับ แล้วก็เพิ่งได้สัตว์เลี้ยงมานะครับเพิ่งซื้อไปเมื่อวานที่มันเอามาขายที่ F9 นะผมขาดชิ้นเดียวมานานละ โอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ส่วนใครที่ยังไม่ผ่านเนี่ยก็ <laughs> สู้ๆฮะ <laughs> เดี๋ยวไปชินๆแล้วมันจะผ่านเองนะเมื่อกี้ผมก็เกือบตายเหมือนกันนะฮะเพราะ ด้วยความไม่ถนัดของสายลมด้วยแหละแต่ว่าถ้าคนที่เล่นสายนี้แบบจนชินแล้วอ่ะมันก็อาจจะง่ายอ่ะอาจจะง่าย ก็คือมันอาจจะแบบไม่แบบเป็นแบบผมแบบเมื่อกี้ก็คือแบบ ยังไงทำ damage ไม่ทันแล้วแบบก็โดน mechanic ที่เป็นยิงเป็นน้ำแข็งใช่ไหมฮะ โอเคก็วิธีหลบก็ทำตามผมก็ได้ครับหลบ QE แล้วก็ double hit ถอยออกมาก็รอเคาน์เตอร์เท่านั้นเองนะฮะ ประมาณนี้แหละ นะครับโอเคครับก็ยังไงสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ